ประโคนชัยขออนุญาตบอกความในใจค่ะ ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โทษพี่เอ๋ย นั้นจริงหรือ เปล่า พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งเฟื่องฟ้าขาวโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับพวกเราหน่อยจะได้ไหมคะ
มุก ไม่ต้องห่วงนะ พี่ไปทำหน้าที่เพื่อชาติเดี๋ยวพี่ก็กลับมา
จ้ะพี่ต้องกลับมานะ ขอให้คุณพระคุ้มครองพี่รอดปลอดภัยนะจ๊ะ สาวกันทรลักษ์คนนี้ จะรอพี่อยู่ที่เดิม
จ้ะพี่สัญญา
ใจจะขาดลงไป ร้อนร้อน เมื่อถึงตอน วันที่พี่ลาจาก แทบขาดใจ น้ำตาไหลพรากคนที่เคยรัก ต้องมาจากไกล สู่ชายแดนน้องแสนอาลัย ใจเอ่ยใจ ไม่เคยจากกัน เอ่ยช่อ ดอกอ้อ ตัวน้องจะรอไม่เปลี่ยนแปรผัน เอ่ยช่อ อันฉัน จะเฝ้ารอวัน พี่นั้นคืนมา ไทยเราต้องเป็นไทยนานวัน ชาติสำคัญ นะพ่อทหารกล้า เกิดเป็นชายพี่ได้หนีหน้า ชาติศาสนา นั้นเหนือสิ่งใด อีกราชวงศ์ทุกพระองค์ยิ่งใหญ่ ศูนย์รวมใจ ของไทยใหญ่หลวงเอ๋ยช่อ ดอกรัก ใครมา หัก เราต้องแหนห่วงเอ๋ยช่อ พุ่มพวงเพื่อไทยทั้งปวง เราต้อง ยอมพลี คนที่อยู่แนวหลังยังคอย ยังเฝ้าคอย คอยพี่นั้นคืนที่ เกิดเป็นชายไม่ให้เสียหน้าที่ ขอจงอย่าหนี พี่อย่ากังวล อยู่แนวหลังจะตั้งใจสวดมนต์ ขอคุณพระดล ให้รอดปลอดภัย เอ่ยช่อ ราตรี เพียง ปีสองปี น้องนี้รอไว้ เอ่ยช่อ ลำใหญ่ ขอเพียงทานไทยพ้นภัยกลับมา
ข้าพเจ้าอยากจะกล่าวว่า ข้าพเจ้ามาพูดกับท่าน ด้วยน้ำตา น้ำตาครั้งนี้ คือน้ำตาของลูกผู้ชาย คนเลือด แห่งความข้างแค้น และการถูกใจเจ็บ ไปชั่วชีวิต ทั้งชาตินี้ และชาติหน้า พี่น้องชาวไทยที่รัก ในวันหนึ่งข้างหน้า เรา เอาปราสาทพระวิหารกลับคืนมาเป็นของชาติไทยให้จงได้
ทำไมเขาต้องเอาแผ่นดินของเราไปด้วย
ประเทศไทยยอมไหม เขาพระวิหารเป็นของใคร
ไม่จริง นี่มันไม่ใช่เรื่องจริง
ถึงเราจะเสียปราสาทพระวิหารไป แต่เรา จะไม่ยอมเสียอธิปไตยไปแม้แต่ตารางนิ้วเดียว
คนที่อยู่แนวหลังยังคอย ยังเฝ้า คอย คอยพี่นั้นคืนที่ เกิดเป็นชายไม่ให้เสียหน้าที่ ขอจงอย่าหนี พี่อย่ากังวล อยู่แนวหลังจะตั้งใจสวดมนต์ ขอคุณพระดล ให้รอดปลอดภัย เอ่ยช่อ ราตรีเพียงปีสองปี น้องนี้รอไว้ เอ่ยช่อ ลำใหญ่ ขอเพียงทานไทยพ้น ไทยกลับมา
มุกพี่กลับมาแล้ว
พี่ชาติ พี่ปลอดภัยดีใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะพี่ปลอดภัยพอพี่ต้องกลับมาหาดวงใจของพี่ที่นี่ที่กันทรารัตน์
เอ๋ยชอ รันดูล เนียงจำเรียสาโคลน จำบอง หลับโม
จากอดีตถึงปัจจุบัน จะเห็นได้ว่ากรณีพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง สะสมซึ่งความไม่พอใจ และความเกลียดชัง ผ่านบาดแผลทางประวัติศาสตร์ ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ จึงเสมือนระเบิดเวลา ที่ปะทุขึ้นอีกครั้ง
ช่วยด้วยช่วยพวกเราด้วยอย่ายิงพวกเราเลยช่วยด้วย เป็นไรบ้างไหมจ๊ะพวกเราลงก่อนช่วยด้วยช่วยพวกเราด้วย ช่วยด้วย เดินเราดำเนินเดินมาข้ามเขตและเขาข้ามป่าเพื่อตามหาชีวิตไม่เอาเดินเดินโดยไม่รู้จักทางใดขอสักทีแห่งใดให้เราได้พึ่งพา
บ้านก็พังทลายเหลือมาแต่เพียงตัวอยากนักครอบครัวไม่รู้อยู่ไหน
ทำไมต้องมีสงครามนั่นคือคำถามจากข้างในฆ่ากันทำไมอยากจะเข้าใจจริง
ปกป้องชายคาณปราสาทนี้
ปกป้องชายคาณปราสาทนี้
ปกป้องชีวิตเอาไว้สักครา
ปกป้องชีวิตนี้ไว้สักครา
มีชีวิตรอด จะกลับไป
กลับบ้านเราด้วยกันนะตาเอ้ย
จ้ายายกลับบ้านแล้วนะ
เลือดข้นเข้มเต็มดวงปวงสยาม บรรพชนทุกนามฝากฝังไว้ อนุชนคนรุ่นหลังผนึกใจ ตัวก็ไทยใจก็ไทยให้ยืนนาน รักในชาติศาสตร์กษัตริย์พิพัฒน์ผล รักของชนรวมชาติร่วมสืบสาน ให้บ้านเมืองเรืองรองผ่องตระการ
ประโคนชัยขอสืบสานนิรันดร์
ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทยสุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคน ไทย สยามผู้ว่าเมืองยิ้มหน้าตาจิ้มลิ้มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเรือนเคียงกันต้องรักกันเข้าไว้ อยากมีมั่งมีเงินทองพ่อแม่พี่น้องเราก็ยิ้มชื่นใจ ยามใดมันไม่ค่อยดีไม่ได้ไม่หนีก็ยิ้มสู้กันไป ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทยสุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดี ที่เป็นคน ไทย
ประโคนชัยขอสืบปณิธาน สืบตำนานโคนคู่ขันผู้ธานี
เมืองไทยเราใหญ่อุดมพื้นดินดีสมร่มเย็นสบายร่วมแรงขยันมาทำมาเช้ากินค่ำร่วมจิตร่วมใจ เมืองทองของเราชุ่มช่ำมีนามีน้ำข้าวปลามากมายอยู่เย็นเป็นสุขอย่างนี้จะเกิดกี่ทีก็ข้าเป็นคนไทยตัวก็ไทย ใจ ก็ไทย ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทย ขอเชิญทุกท่านมาเที่ยวทัศนาเมืองการลำดวนดินแดนอารยธรรมวัฒนธรรมภาษามากมีทิวทัศน์เมืองศรีสะเกษนี้ดินน้ำดีอุดมสมบูรณ์ธรรมชาติก็คือกูลลำชีมูลหลั่งไหลรินผู้คนต่างได้ยินเห็นคนดีสุดแสนภูมิใจ ดังต้องไปไกลเพราะคนไทยตัวก็ไทยชาติใจก็ไทย เป็นบุญเป็นวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ฟ้าเมืองไทย อยู่กินบนแผ่นดินทองพวกเราทั้งพ้องยิ้มย่องทองใส เรามีแม่องค์เดียวกัน เป็นมิ่งขวัญเป็นศูนย์รวมดวงใจ ลูกขอถวายชีวิตจะเป็นคนดีของประเทศไทยตัวก็ไทย ใจ ก็ไทย ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทยสุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดี ชาติไทยชัย ชัย ชัย ย ดวงใจ เป็นหนึ่งเดียว ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือ